สำหรับตอนนี้เนี่ยผมจะโชว์อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้ในการลง library นะตอนหน้านี้เนี่ยถ้าเราจะลง library นะครับเราจะมาทางซ้ายมือตรงนี้นะแล้วก็มาที่ Library Manager ถูกไหมครับแล้วเราก็ค้นหาถูกไหมครับแล้วเราก็กด install อันนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะกับกรณีที่เป็น library ที่อัปโหลดโค้ดของตัวเองเนี่ยเข้าสู่ Remote Repository ของ Arduino เท่านั้น หรือว่าก็คือพูดง่ายๆก็คือต้องอัปโหลดโค้ดเนี่ยไปให้ Arduino นะครับแล้ว Library เนี่ยมันถึงจะขึ้นมาโผล่ให้เราดาวน์โหลดได้ใน Arduino IDE แบบนี้นะครับทีนี้มันอาจจะมี Library อยู่บางจำนวนนะครับที่มันไม่ได้ถูกอัพขึ้นมาอยู่ใน Library Manager พวกนี้นะครับซึ่งถามว่า Library พวกนั้นเนี่ยมันลงยังไงนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็จะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าไอ้ Library พวกนั้นเนี่ยมันลงยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการลง Library อีกวิธีหนึ่งก่อนที่จะเริ่มเนี่ยเราจะต้องหาโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งนะก่อนนะครับก็คือโฟลเดอร์ที่ใช้ในการเก็บ library ที่เราเพิ่งลงไปนะครับถ้าเกิดว่าผมมาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ preference ตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีตรงที่เขียนว่า sketchbook location ตรงนี้นะของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับตรง path ตรงนี้เนาะของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ document แล้วก็ Arduino นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาที่ location นี้ในคอมพิวเตอร์ของผมนะครับก็อันนี้ผมเปิดมาแล้วนะครับก็คือที่ Drive C user ของผมก็ smp1 แล้วก็ document แล้วก็ Arduino นะครับให้ทุกคนเข้ามาที่ path นี้นะครับของตัวเองเนาะอันนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาเนี่ยมันก็จะเจอโค้ดที่เราเซฟเอาไว้นะครับก็คือเป็นโค้ดที่เราเซฟเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับและนะครับมันจะมีอยู่อันนึงนะครับผมลอง search มันจะมีอยู่โฟลเดอร์หนึ่งครับมันจะเป็นโฟลเดอร์ชื่อว่า library นะครับอันนี้นะก็โฟลเดอร์นี้เนี่ยถ้าทุกคนลง library นะครับมันจะถูกสร้างขึ้นมาเองเนาะผมจะดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันมีโฟลเดอร์อยู่2โฟลเดอร์นะครับเพราะว่านะครับผมเพิ่งลงไปแค่2 library ใช่ไหมครับเมื่อตอน DHT ที่แล้วเนี่ยเราลง library ชื่อว่า DHT Sensor Library ไปถูกไหมครับแต่ว่าถ้าใครจำได้นะครับตอนที่เรากดลง DHT Sensor Library เนี่ยมันขึ้นมาถามนะครับว่าเราจะลง Adafruit Unify Sensor ด้วยไหมแล้วผมก็บอกว่าให้กด install all ถูกไหมครับมันก็เลยลงให้เราด้วยนะเพราะงั้นเนี่ย ในโฟลเดอร์ Library ของเราเนี่ยมันเลยมีอยู่2 Library ตอนนี้นะครับก็คือ DHT Sensor Library กับ Adafruit Unify Sensor ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปดูนะครับสมมติว่าผมกดเข้าไปดู DHT Sensor Library ก็จะเห็นว่ามันมีโค้ดของเจ้าตัว เซนเซอร์ตัวนี้อยู่นะครับก็จะมี source code อยู่แล้วก็มีโค้ดของ example ด้วยเห็นไหมครับ example ที่เราใช้กันที่เราลองเปิดกันดูนะครับอันนี้ก็คือโฟลเดอร์ที่ใช้เก็บ library นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรากดลง library อะไรก็ตามนะครับมันก็จะมาเพิ่มโฟลเดอร์อันนี้ให้เราเป็นชื่อ library นั้นนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่น สมมติว่าผมเข้ามาที่ Library Manager นี้นะครับแล้วก็ผมลองลงสัก library หนึ่งนะครับเช่นผมลองลงอันนี้นะครับ PubSub Client อันนี้นะครับผมลองกดลงนะ library ชื่อ PubSub Client นะครับอันนี้ทุกคนไม่ต้องลงตามก็ได้นะครับผมลองกดลงให้ทุกคนดูนะครับ เมื่อลงเสร็จนะครับนี้เมื่อลงเสร็จนะครับ สังเกตว่ามันก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อ pub sub client ขึ้นมาเอง เมื่อเรากดลงจาก Library Manager แล้วเนี่ย มันก็จะในโฟลเดอร์นี้เนี่ย มันก็จะสร้างโฟลเดอร์ของ Library นั้นขึ้นมาให้เราเองนะครับ ในกรณีนี้ของผมก็เพิ่งลง pub sub client ไปใช่ไหมครับ มันก็เลยมีโฟลเดอร์ชื่อ pub sub client ขึ้นมา ผมจะลบ Library อันนี้ออกก่อนนะ เพราะงั้นเนี่ยวิธีการลบ Library ออกเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ ผมก็แค่กดที่โฟลเดอร์นั้น แล้วก็กดลบทิ้งได้เลยครับ แค่ลบโฟลเดอร์ออกก็จะถือว่าเป็นการลบ library แล้วนะครับ ฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะสามารถลง library ได้นะครับ ก็คือเราไป copy โฟลเดอร์ของ library นั้นเนี่ยมาใส่ในโฟลเดอร์ library อันนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น อันนี้เนี่ยเป็นเว็บของทางผมเองนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ก็คือเป็นเว็บชื่อว่า guide.snp-inno.com อันนี้เนี่ยถ้าเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีโค้ดตัวอย่างนะครับของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่ทางร้านผมมีขายนะครับ อาจจะยังมีไม่ครบทุกตัวนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างสมบูรณ์และประมาณ 80-90%นะครับที่มีโค้ดนะก็ถ้าคลิกเข้าไปมันก็จะมีบอกวิธีการใช้งานนะครับว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นเจ้าตัวโมดูล RFID อันนี้นะครับ ซึ่งมันต้องติดตั้ง library ชื่อว่า MFRC 522 นะครับ ถ้าเกิดว่ากดโหลดจากเว็บผมอันนี้นะครับ ก็สมมุติว่าผมกดโหลดมานะ หรือว่าโหลดจากเว็บอะไรก็ตามเนี่ย เมื่อโหลดมาเนี่ยมันก็จะได้เป็นไฟล์ zip นะครับ เป็นไฟล์ zip ลักษณะนี้นะมันเป็นไฟล์ zip แบบนี้ วิธีการก็คือเราจะต้อง copy โฟลเดอร์ที่อยู่ในไฟล์ zip อันนี้เนี่ยไปไว้ในโฟลเดอร์เมื่อกี้นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ library อันนี้นะครับ ผมก็แค่ต้องคลิกขวาใช่ไหมครับ แล้วก็กด extract นะครับ กด extract กดเลยนะครับ extract ไฟล์ zip นะครับ ให้กลายเป็นโฟลเดอร์นะจุดนี้เป็นจุดที่ต้องระวังเลยนะครับ ก็คือโฟลเดอร์นะครับที่เราจะเอาไปใส่ในโฟลเดอร์ library อันนี้นะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะต้องเป็นโฟลเดอร์ที่พอดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเห็นไฟล์ source code เลยนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเรามาดูตรงนี้นะ อันนี้เป็นไฟล์โฟลเดอร์ที่ผมเพิ่งกด extract มาจากไฟล์ zip อันนี้นะ ถ้าดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยจะสังเกตว่ามันเจอโฟลเดอร์อีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ อย่าไปก๊อปโฟลเดอร์นี้นะครับไปใส่ในโฟลเดอร์ library นะเพราะว่ามันจะบั๊กนะ เราจะต้อง copy โฟลเดอร์นะครับที่ดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยแล้วเจอ source code เลยแบบนี้นะครับ ก็ผมก็จะ copy โฟลเดอร์นี้นะครับ copy เลยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในโฟลเดอร์ library นะครับแบบนี้นะ เมื่อผมก๊อปมาใส่แล้วนะครับ ให้เปิดปิด Arduino IDE ใหม่นะครับ ก็ถ้าเปิดขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เท่านี้เนี่ยก็คือเราลง library เสร็จแล้วนะครับ เช็คยังไงว่าเราลง library เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ example นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ สังเกตว่ามันมี example ของเจ้าตัว MFRC 5222 แล้วนะครับ ก็หมายความว่าอันนี้เนี่ยเราลง library เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะลง library นะครับ ก็คือ copy folder ที่เก็บ source code ของ library เนี่ยมาไว้ในโฟลเดอร์ library ของ Arduino เลยนะครับเดี๋ยวมันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะลงเจ้าตัว library อันนี้นะครับ เดี๋ยวผม shift delete เราไปก่อนนะครับ ก็คือลบมันทิ้งก่อนนะ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าเรามาที่ Arduino IDE นะครับ ตรงนี้นะ แล้วเรามาที่ Sketch นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Include Library ตรงนี้เนี่ยมันจะมี หัวข้อที่ชื่อว่า add.zip library นะครับ ถ้าผมกดอันนี้เนี่ยมันจะให้เราเลือกไฟล์ zip นะครับ ซึ่งผมสามารถเลือกไฟล์ zip ที่ผมดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไม่ว่าจะโหลดมาจากที่ไหนนะครับ ผมดับเบิลคลิกอันนี้เนี่ยมันก็จะลงให้เราเองนะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าถ้าผมกลับมาที่ไอ้เจ้าตัว library folder library นะครับ ก็จะสังเกตว่ามันสร้างโฟลเดอร์อันนี้ขึ้นมาเองนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ เจ้าตัว Arduino IDE มันก็แค่แตกไฟล์แล้วก็ copy ไฟล์นั้นนะมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ library ให้เรานะครับ เพราะงั้นวิธีการลง library เนี่ยมันก็มีอยู่ด้วยกันหลายแบบนะครับ ก็แบบแรกก็คือใช้ Library Manager นะครับ แบบที่ 2 ก็คือไป copy โฟลเดอร์ที่เก็บ source code ของเซนเซอร์เนี่ยมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ library อันนี้ นะครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายก็คือได้ไฟล์ zip มาก็กด sketch include library แล้วก็กด add zip library อันนี้นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ zip ที่เราโหลดมานะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ 3 วิธีนี้นะครับ